นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะ วะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะ โต อะระ หะโต สัมมา สัม พุท ธัสสะ บัดนี้ นา นามาโท สุขตัสสะโน มา อาภิวัน ทันนาวา กาพระบาทพุทธเจ้าขนงเงาเปรียบพระคุณ นะ คารวะน้อมธรรมภาคดอกคำสอนอีกพระสงฆ์ผู้ทรงศีลผู้ภาคเพียงขั้นตรงแนวรัตนังสามแก้วโลกาได้เส้งสาสิบนิ้วของผู้ข้าประนมน้อมว่าแนบเนา เน บัดนี้ข้าพระเจ้าสิได้เล่านิทานก่อนนะนำคำสอนพระสัทธาศาสดา องค์ลำได้แก่ธรรมที่เลี้ยนเลี้ยวมาเป็นแนวออกเผยแผ่ให้แก่ญาติพี่น้องผู้ข้าของบวงกาม นะธรรมพระองค์นั้นเลิกลำยากสิกล่าวพันละนา ผู้ปัญญามหาศาลจังมีจังนอกเห็นแจ้ง สามารถแจ้งนอไข่ซีศาสนีแจ้งกระจ่างผู้ปัญญา นอเบาบางเช่นดังข้าพระเจ้า สิบกพร่องว่าป้องเปียว นะจึงในคา ละวะแก้วข้ามาโทษพระจอมไตร ขออภัย อโหสิมากอย่ามีมากกลัว จังว่าความน้อมองมัวอยู่ในใจให้สิ้นสวงสิ่งทั้งปวงให้จงแจ้งแสดงได้ดังประสงค์ นำ แสงพระธรรมให้หงโมงกลางโมมหาชน ให้เป็นผลนอพอใจจงละบือลือ ลาง เถือพระธรรมดอกใส่เหลี่ยมปากของตนตามมีเหตุมหันหิงหอนในหายเสียงแล้วเสินสาย เด จังว่าสาธุ สาธุ เด้อ สาธุเด้อสิ่งที่ข้าคิดไว้ให้สมดังกันใจหมาย นะ ข้าที่ลายดอกคำสอนให้มอนให้กันใจกว้างสิ่งทางปวงอย่าค่าของสมองไว้ ดอกในเลือนเหมือนดังพรนอเตียฟ้า สวรรค์ให้ นา ว่า ดังไม้ นั่นละนา สา ธา โย เอาโยมเอ้ยชีวิตคนดอกว่านี่มันเลือกเกิดดอกว่าได้แล้วแต่กรรมมี สร้างความดีเด้อคนเฮาคันลูกหลานในจำไว้ ละยามตายไปดับขันแล้วผลความดีสิเหลือโยมบ่เอิดพวกเอิดโม ยามเป็นคนก็ได้ย่องกันเสียสว่างบอกว่านี่ อันความดีน้อว่านี่บ่มีดอกสถานขายอยากได้หลายทำเอาสร้างความดีเอาไว้ มีเงินหลายเพิ่นกะบ่น้อขายให้ขอแนวใดบ่มีได้คันทำเองจังสิแม่บ่คือแก้วบ่คือแหวนคือว่าไว้สร้างมาทางพร้อมว่าโลด ลา นะอยากได้เสื้อได้ผ้าบ่เอิดดอกคนขายแต่ว่าไม่ความดีให้เฮ็ดเอาเด้อทานการสิไปภายหน้าอันโลกานับมือเปลี่ยนความมอนนับมือเฮียนกันเวียนขาตั้งแต่คน นะฮอนกะฮอนเลื่อนล้นโลกเป็นดังเลื่อนกระโจกตกบางอุณหภูมิสูงกันแผ่นดินกะเลยแห้งละบอนบ่เคยมีแรงกะยังกะมาแรงเกษตรกรจนว่าความบางบ่อนท่วมบางบ่อนแรงบ่มีเขาดอกโยนาง นะสายฝนหยาดจากท้องฟ้าบ่เศร้า
ธรรมศาสตร์จนว่าธรรมศาสตร์เฮียนกันเวียนขาตั้งแต่คน นะอันเนื้อผู้เขาหัวโล้นดินถล่มดอกลงมาปิดชีวาของคนขันคนหาบ่มีพอ ละคำทำนายสิบหกข้อของพญาปัตตเสียนคันฟังแล้วอย่าใจควรโอ้ย ให้หัวจากธรรมบทคุณพระไตรให้นกไว้กันเอาไว้บาดคำมาบาดคำมา นะให้รักษาโนสินหากันเข้าวัดดอกฟังธรรม จำประเพณีไทยอย่าเลื่อนของสิหมองโม มันสิพานอตกเข้าอบายภูมิหอนเรือที่สรุปทำความดี อย่าเบียดเบียนพี่น้องกันตัวเจ้าสิพองสาย นะอยู่ที่ก่อนนอพักไว้แล้วเขาบอนนิทานจ่าเจ้าหัวลานรับหน้าที่โสรัตตาเป็นลูกชายในเลือง คงบ่เปลืองเวลาเจ้าศรัทธาเฮาพวกโยมพอขอเวลาเพียงเล็กน้อยขันโตคอยสิก้าวจา เด ละจังว่าฟ้า ห้องตึงกำไฟทางอีสานกุกพังวานกำลังโหลดขันลวงลงนอเป็นโต ละความสิเป็นใบน้อยผักหวานดอยเกิดใบอ่อนอ่อนซ้อนเด อ่อนซ้อนจากกะจันห้องเลือดูแรงสิไว้ลาม นะฝนสิญาติจากฟ้าเลือโดไม่ว่าสันตาจากกิมหันไหลลาแม่นว่าสันตาย่อย นานมาหลายปีคอยโสรตาดอกแม่ใหญ่จากมารดา ไหลแม่ไว้หลายปีลำได้ผ่านมานะ มาธานีนั้น หน้าคงเลี้ยงแม่ยำชาลาตาของเรา บ่หงใสกันบอดไปทั้งสองเบื้อง ละคงเครื่องใจทางเมียแก้วขันเอาเล้ามาเลี้ยงลำเมียบักหำผัดสิหายขันพ่อเท่าสินายเนียงโสรตาจึงได้คิดดอกแก็บแยงสิไปซองมันดาสิไปว่านัวจะขอกันแบ่งมนมั่งเข้าตามสิทธิของเขาอันให้นาหัวให้ขันเล่าเป็นอย่างไป มันสิยากยงยางภายหลังโพ ละเสียมบ่ ดี นั่นละนา สา ธา โย
เมื่อมัทนีโศกเศร้าโศกาต่อศพมารดาแล้ว ก็ออกเดินทางตามหาสามี เพื่อที่จะแจ้งข่าวให้สามีตนทราบว่ามารดาตาย ก็มีนะกาละครั้งนั้นแล
บานนี้ นา อ้าวเป็นจังใดละพี่น้องมวนแน่บ่ผู้มาฟัง เปลี่ยนจังใดกะยมเจ้า ละผู้ที่มากันฟังเลือง นาเอาโยมพ่อ โยมแม่เอ้ยพี่น้องชาวอุบลราชธานีข่อยนี่เอ้ยเจ้าหัวลานทั้งสามองเทศมาโดนจนคอแห้ง อ้าวเจ้าหัวลานทั้งสามองเทศมาดนจนคอแห้ง กาทิ้งแดงกาบ่โพคันลิโพกามิดจอยเอ็มลอยกาบ่มี เอ็มลอยกาบ่มีเด้ออยู่ถึงธรรมาสก็ได้ อ้าวคันไปเทศบ้านอื่นเด้อโยมแม่เด้อคันเทศดนป่านนี้ได้กินฮอดน้ำบักเผาหาวละเด้อแม่ใหญ่ป่านเนี่ย บัดมาบ้านของเฮาจากเครื่องสาวบ่มีบ่ นา บาดนี้เป็นจังใดละพี่น้องฟังแล้วเขียนเลยคำสอกวีเสียงธรรมจำปากกาให้มาเว้า เอาหลักธรรมมาเว้าเจ้าหัวลานรับหน้าที่โสลตาจำให้ดีเผยว่าจีปากเว้าศรัทธาเจ้าให้เห็นตอง เด้อวิญญาณเมลาพี่น้องพวมสิจอตอนมันจางเรื่องมนต์มังสังขยาอีกทางคนมันดาผู้ที่เคยถนอมเลี้ยงเกิดถกเทียงมาหลายเลี้ยวแถวทางเฮานั่นมีบ่ โลกที่แม่หาลืมพอมีบ่นอ พี่น้องอดลองเว้าออกเบิ่งดู นะ สอกวีเพิ่นได้โหจังได้แต่งประพันธ์บทโอสถธรรมขนาดนี้ฝากแก่เมียที่ทา นนะให้ลูกหลานได้หวนโหอันคุณโนของพ่อแม่ยามเพิ่นเฒ่าแก่แล้วพระคุณแก้วอย่าสิลืมนะให้พ่อแม่เพิ่นได้เปิ่มบ่ได้ซึมกับความเหงา ยามเท่ากายแก่ชราขันโลกหลานมาเวียนล้อมบ่แม่นพร้อมโศกไข่บ่มีไผสิมาซองของถ้าพี่และน้องอันค่อยได้กระเป๋าได้ นะพี่ก็มอบให้น้องน้องก็มอบดอกให้อ้ายบ่หมายลำสิเพียนดูถูโลไปไผมันบัดมนมังหันมาเบา นะผู้เอาหลายผู้ได้หน่อยบ่ลงลอยวนวายใหญ่บ่พออกบ่พอใจเครียดขมนายกะพ้องนั่นเลยหันข้างว่าใส่การ นะดังนิทานเมื่อนี้นั่นเรามาฝากเป็นคติ เรื่องมนต์มังสังขยาเกิดคดีมาแล้วอย่าเอาแนวยาวเยี่ยงเรื่องบ่ดียาวยางทางได้เพลินบ่พายางยาสิได้ก้าวเท้า ให้จำเขา ใส่ มาโน นะ สุรตะเดินทางมาถึงบ้านละอันเฮือนซานมองเคยอยู่ทางในใจกะโหดโหยานแต่แม่และเอื้อยบ่มองหน้าว่าเบิ่งตู นะเหนียวได้ อยู่โกโกเป็นเคยใหญ่ของคนรวยบ่ได้ไว้ขึ้นมา นับแต่ไกลไล่บาน นะลืมสถานเนดอกหนห้องผมลำนาวมองเคยอยู่ลืมผู้บังเกิดเก่ามันดาเท่าลดไปวา ง นะใน ตอนนี้โสรัตตาเสียได้ออกปากอ้างสิทธิโลกของตนโลกสองคนมนมังต้องแบ่งปันให้มันแล้วปีนจังได้กะตามแล้วโลกสองคนต้องกำเกิงเคืองกันเด้อมือนี่บ่หวังได้แต่ไฟเดียว นะ โสรัตตาบ่ได้มาขอดเกี่ยวที่ต้องเกี่ยวตามกฎหมายบ่ได้มาทำลายให้ครอบครัวต้องมองมองนะเอ้ยมีผัวน้องมีคู่คู่กันไปจังสิแมนเอ้ยคงบ่ห่วงเห็นยามน้องสายดอกอ่อนเว้าพี่สาวเจ้าต้องเสือฟัง นะทางผู้เมียดอกว่านั่นกะตาบอดบ่เห็นอย่างเล่าหากฟังคำโต ตั้งแต่ได้มาแล้วคักละแล้วดอกแนวนี้โตเป็นเคยเศรษฐีอันมนมังกะมีความรวมกันมี ดอกต่อเลื่อยคงรวยล้นกว่าโมเขา ถ้าเบิ่งเด้อพวกโมเจ้าคุณพ่อแม่ศรัทธา อย่าเฝ้าลาเมืองเฮืองก่อนนิทานบ่ทันมวนนะเลี้ยงกระบวนสำนวนเพิ่มเติมพญาเจ้านวลขอ เชิญชวนกันพี่น้อง มาฟังความ นา ต่อ นิทานนั่นละนา สัทธา โย